สวัสดีครับ สวัสดีครับเกตครับสวยเสมอมาชาติต้องการเลยนะครับกับคุณเกตนะครับกับที่
สวัสดีค่ะคุณกี ขอบคุณค่ะ
Jasmine Inter ช่องของเราครับกับผมกิรติอนันต์สุวรรณชัยนะครับคุณเกตสกุปครั้งก่อนออกไปแล้วนะครับผู้ชมถามถึงแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ เกศสุดาทัพธานีค่ะ
นะครับเรารู้จักกันมานานจะเป็นปีแล้วคุณเกต
ค่ะ
นะครับตอนที่คุณเกตนะครับเริ่มเข้ามาที่นี่นะครับแล้วก็เริ่มต้นธุรกิจเนี่ยนะครับ มันยากไหมเกต
ก็สำหรับเกดแล้วเนี่ยไม่เคยทำธุรกิจเครือข่ายมาก่อนนะคะถามว่ายากไหมก็น่าจะพอสมควรนะคะกับคนที่ไม่เคยรู้จักธุรกิจพวกนี้มาเลย
อืม อืมอืม ใช่ไหม
ค่ะแต่พอเข้ามาศึกษาแล้วได้มาทดลองทำด้วยตัวเองจริงๆนะคะรู้สึกว่ามันง่ายกว่าทุกธุรกิจที่เคยทำมา
นะครับ ใช่ไหมนะครับมันง่ายกว่ายังไงมันดีกว่ายังไงครับ
ค่ะ มันผ่อนแรงอะค่ะแล้ววันนี้นะคะในธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ต่างประเทศนิยมมากนะคะเราจะสังเกตเห็นไหมว่า
อ่าฮะ ใช่ใช่ขึ้นสู่สากลเลยใช่ครับ
ใช่ไหมคะ หลายๆบริษัทที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยล้วนแล้วแต่เจาะตลาดที่เมืองไทย
อ่า ใช่ครับ
นะคะแต่เมืองนอกเนี่ยอย่างยักษ์ใหญ่ที่เรารู้อยู่ก็มาจากต่างประเทศแต่ก็มาเติบ่โตในเมืองไทย
ใช ต่อไปแจสมินจะเป็นยักษ์ใหญ่
ถึงบอกว่าวันนี้นะคะแทนที่เราจะส่งเสริมต่างประเทศนะคะทำไมเราไม่มาให้คนไทยนะคะทำธุรกิจของไทยเพื่อคนไทยด้วยกันล่ะคะ
ครับ ครับ อืม นะครับเราช่วยกันเราคนไทยเพื่อคนไทยด้วยกันนะครับน้องเกดครับนะครับหลายๆคนถามถึงนะครับและอยากจะติดต่อนะครับเกดครับติดต่อได้ยังไงครับ
ค่ะ 084ค่ะ755 8341
ฟังไม่ชัดอ่ะ
084ค่ะ755 8341ค่ะ
นะครับมาออกรายการกับเราบ่อยๆ
ค่ะยินดีค่ะ
ในความภูมิใจของคนไทยในความเป็นจัสมินนะครับกับเรานะครับกับ Jasmine Inter Channel นะครับสักครู่เดียวครับ
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะ
ครับ